ต่อนะคะ อันนี้มาถึง งานสวดสวดศพคุณแม่เนาะ คืนแรก คืนแรกเลยนะคะ ที่บ้านพี่อ้อยอ่ะก็คือเราพี่ๆน้องๆเนี่ย ค้าขายกันหมดนะคะลูกๆที่บ้านก็จะทำอาหารกันเป็น ในคืนแรก เราจะไม่ได้คือฉุกละหุกมากก็เลยไม่ได้เตรียมพวกอาหารพวกอะไร เราก็จะแค่ทำชุดกาแฟกับขนมปังนะคะรอรับแขก พอ สวดสามจบ สองจบนะคะสวดสวดจบสองนะคะเราก็เริ่ม แจก พวกกาแฟ ขนมปังนะคะให้กับแขกเนาะ วันแรกแขกมาไม่เยอะนะคะก็ ประมาณ ไม่ไม่ถึงร้อยนะคะไม่ถึงร้อยเพราะว่า วันแรกคนจะไม่ค่อยเยอะ ก็แจกขนมปังกับกาแฟนะคะ จน อ่า พอเริ่ม ใกล้ แขกกำลังทานกันอยู่อย่างเงี้ยพระท่านก็สวดเริ่มขึ้นรอบที่สามนะคะ แล้วก็ สมัยก่อนจะรอบที่สามเสร็จก็ประมาณสองทุ่มเนาะ รอบที่สามเสร็จประมาณสองทุ่ม พอรอบที่สามเสร็จเราก็เตรียมตัว เก็บ ของทุกอย่าง เก็บของทุกอย่างที่ จะปิดศาลานะคะปิดศาลาช่วงนั้นเมื่อก่อนนี้ก็จะ มี มีน้องคนหนึ่งนะคะเป็นคนเฝ้าเฝ้าแม่เนาะก็จะเป็นน้องชายพี่อ้อยนะคะที่ที่ว่า น้องชายคนเล็กนะคะ จะเป็นคนเฝ้าแม่ ในระหว่างที่เขาเฝ้าแม่เนาะ วันนั้นพี่อ้อยกลับไปถึงบ้านใช่ไหมคะคืนแรกเนาะ กลับกลับไปถึงบ้าน วันนั้นน้องสาวน้องสาวพี่อ้อยอีกคนหนึ่งก็บอกว่า วันนี้ไปนอนบ้านเขา วันนี้ไปนอนบ้านเขานะ อ่าเพราะว่าบ้านที่ ตรงที่แม่บ้านแม่ เขายังไม่ได้เคลียร์เขายังไม่ได้เคลียร์กัน ยังไม่ได้เคลียร์หมายถึงว่ายังไม่ได้จัดที่หลับที่นอนอะไรอย่างเงี้ยให้เรา เพราะว่าปกติพี่อ้อยถ้าอยู่กรุงเทพพี่อ้อยไม่เคยกลับไปค้างที่บ้านเลยนะคะ ไม่ได้กลับไป เราก็บอกว่า อ่าเจเจวันนี้เจเจไปนอนบ้านเขานะอะไรประมาณเนี้ยเราก็บอกได้ได้เดี๋ยวพี่ไปนอนบ้านเธอก็ได้ วันนั้นพี่อ้อยก็เลยไปนอนบ้านน้องสาว พอระหว่างนอนเราก็จะได้ยินเสียง บ้านน้องสาวเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์ ติดอยู่ริมถนนนะคะจะมีรถวิ่งเนาะเพราะว่าตรงนั้นเป็นอาอาคารพาณิชย์ที่อยู่หน้าซอยของหมู่ของบ้านที่พี่อ้อยอยู่เนาะซอยที่พี่อ้อยอยู่อ่ะก็จะเข้าไปในซอยตอกลงกษัตริย์เก่า ของบ้านน้องอ่ะจะอยู่หน้าถนนเลยก็อยู่ตัดถนนที่จะวิ่งไปตลาดหัวรอได้ ตอนนั้น น้องก็บอกว่าให้พี่อ้อยไปเขาก็เตรียมที่เตรียมอะไรให้ให้พี่นอน พอเราในระหว่างที่เรานอนเนาะเราก็นอนคุยกันเราก็ร้องไห้ไปก็คุยไปร้องไห้ไปก็คุยไป เราก็บอกว่า เราไม่อยากอยู่ แล้ว เพราะว่า คนเขาไม่เห็นความสำคัญของเราไม่เห็นความสำคัญของแม่เรา เราอยู่กับเขาเราก็เหมือน ทำทุกอย่าง เพื่อคนในครอบครัวเขาแต่เขาไม่เห็นครอบครัวของเรา ก็คุยกับน้องแล้วก็พี่อ้อยก็ร้องไห้ จนไม่รู้ว่าหลับไปกี่โมง น้องบอกว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ เกือบเกือบหกโมงน้องมาสะกิดบอก เจเจไปใส่บาตรให้แม่กัน ไปใส่บาตรให้แม่กัน เขาก็บอกอ่าแล้วก็ไปไปถึงพี่อ้อยก็ อ่าล้างหน้าล้างตาเสร็จเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสายเกินไปพระหมด เราก็ขับรถไปที่ตลาดหัวรอเพราะว่าบ้านน้องจะใกล้ตลาดมาก ไปที่ตลาดหัวรอแล้วก็อ่า ใส่บาตร พอใส่บาตรเสร็จก็กลับมาถึงบ้าน เขาก็บอกว่าเจเจรู้ไหม เมื่อคืนเขานอนไม่ได้เลย เขาบอก พี่ก็นอนไม่หลับก็คุยกับน้องนะบอกว่าพี่ก็นอนไม่หลับ เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้แม่มาด้วยล่ะ เราก็นั่งขนลุกเนาะ เอ้าทำไมอ่ะเพราะว่าน้องพี่เอพี่อ้อยอ่ะเขาจะเป็น คนที่แบบมีเซนส์เขาเคยเห็นในสิ่งที่ไม่ไม่ควรจะเห็น เขาบอกแม่มายืน ปลายเท้าเจเจแหละ ยืนร้องไห้ เราก็เลยเกาะคอน้องร้องไห้ เราก็บอก คืนนี้คืนที่สองแล้วไปวางแผนกันดีกว่าว่าเราจะทำอะไรเลี้ยงแขกดี เพราะว่าอาหารที่บ้านเลี้ยงแขก เราจะทำกันเอง ก็พาน้องไปบ้านไปถึงก็ไปนั่งคุยกันกับพี่เราก็บอกอ่ะเตรียมตัวไปวัดดีกว่าไปนั่งคุยกันที่วัดเดี๋ยวจะเอาอะไร เราก็ไปนั่งไปนั่งจดกันเนาะแล้วก็ ค่อยอ่าไปซื้อของมาเตรียมทำเพราะว่าทุกอย่างทำที่วัดหมด บางอย่างก็ทำที่บ้าน บางอย่างก็ไปทำที่วัด เพราะว่าอาหารทุกอย่างเราจะไม่จ้าง สมัยก่อนเขามีให้จ้างนะคะ มีให้จ้าง แต่เรารู้ว่าแม่ไม่ชอบ แม่ชอบของที่เราทำกันเอง เราก็เลยตัดสินใจว่าทำกันเอง โดยที่เราไม่จ้างเขา วันแรก อ่า ทำข้าวต้ม แม่ชอบข้าวต้มกระเพาะหมู แต่ในช่วงนั้นน่ะ พี่อ้อยกินเจแล้วเนาะ ตอนนั้นแรกๆเลย พี่อ้อยทานเจ พี่อ้อยทานเจตั้งแต่ปีสามสองนะคะ อ่า คุณแม่พี่อ้อยเสียปี อ่า สี่ศูนย์ อืม ปีสามแปด แม่พี่อ้อยเสียปีสามแปด แม่พี่อ้อยเสียปีสามแปด อ่า พี่อ้อย ตัวพี่อ้อยเองอะทานอะไรไม่ได้ ทำขึ้นมา เราทำได้ เพราะว่าเราเคยถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่า อ่า ทำได้ ของทุกอย่างเนี่ย เราสามารถที่จะทำได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำ เพราะว่าในบ้านพี่อ้อยหนึ่งจะมีอาม่า อาม่าที่ อ่า ตอนเช้าท่านทานเจ แต่ว่าสองมื้อหลังท่านจะทานเป็นเนื้อสัตว์ อาจารย์บอกว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าไม่อยากให้เราไป ไปติดขัดในเรื่องที่เราจะทำงานด้วยอะไรด้วย ก็เลยบอกว่าเป็นหน้าที่ทำได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อยก็เลยบอก อืม วันนี้เราก็ อ่า พี่อ้อยก็เตรียม ซื้อผักบุ้งจีน ซื้อผักบุ้งจีนมา ซื้อผักบุ้งจีนมา ครึ่งกิโล ผัด เพราะว่าพี่อ้อยจะต้องทานสอง สองมื้อ ก็คือทานมื้อเย็น แล้วจะต้องเหลือไว้อีกหนึ่งมื้อคือตอนเช้า วันนั้นพอจากที่วัด พอเลี้ยง อ่า เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแขกเสร็จเรียบร้อย พระสวดจบ เก็บข้าวเก็บของกลับบ้าน พี่อ้อยก็ต้องมาเตรียม อ่า เก็บสัมภาระที่พี่อ้อยทำเอาไว้ สมัยก่อนพี่อ้อยตอนทานเจใหม่ๆ พี่อ้อยจะเคร่ง เรื่องกระทะ ถ้วยชาม หม้อข้าว พี่อ้อยเคร่งมาก ถึงขนาดนั้น ทุกอย่างพี่อ้อยจะต้อง อ่า ล้างแยกใส่ถุงมัด ผัดผักบุ้ง พี่อ้อยทานไม่แบ่งทาน แบ่งออกมาแล้วทานแล้วก็ อ่า เก็บเอาใส่ถุงเนาะ เราไม่เอาเข้าตู้ เพราะว่าในตู้อ่ะ อ่า จะมีแบบเป็นเนื้อสัตว์อยู่อะไรอยู่อย่างเงี้ย พี่อ้อยจะไม่ใส่เข้าไปรวม พี่อ้อยก็จะแยกเอาไว้ แล้วก็มัดใส่เอาความ เอาชามคว่ำเอาไว้แล้วก็มัดถุง ในคืน ในคืนนี้นะคะ ก็ ก็เป็นคืน เป็นคืนที่สองเนาะ คืนนั้นพี่อ้อยต้องนอนกับที่บ้านพี่สาว ไอ้บ้านแม่ ก็พี่สาวนอนกับแม่เนาะ พี่สาวอยู่บ้านแม่ พี่อ้อยต้องนอนกับพี่สาว พอ เริ่มห้าทุ่มเราก็นอนแบบเราก็นอนคุยกันเนาะคุยกันพี่สาวบอกพี่สาวนอนไม่หลับ พี่สาวพี่อ้อยเป็นคนกลัวมากๆเป็นคนที่แบบ กลัวที่สุด กลัว กลัวผี กลัวมากๆพี่อ้อยพี่สาวจะทานยาแก้ภูมิแพ้เพราะว่าพี่สาวบอกจะได้หลับ พี่สาวจะซื้อยาแก้ภูมิแพ้เอาเก็บไว้แบบเป็นกระปุกเลย เพราะว่าเขาจะได้นอนเขาจะทานแล้วเขาจะได้นอน พี่อ้อยไม่ทานพี่อ้อยบอกว่า พี่อ้อยไม่ พี่อ้อยอยากอยากเห็นอยากเจอ เพราะว่าที่พี่อ้อยนอนก็คือพี่สาวไม่กล้านอนนะ พี่สาวพี่สาวที่ที่บอกนอนบนเตียงใช่ไหมคะแล้วก็แม่นอนข้างล่างเนาะ ตอนนั้นครั้งแรกพี่สาวอ่าจะให้อ่าพี่อ้อยอ่ะขึ้นไป นอนอยู่ ข้างๆเขาพี่อ้อยบอกว่าไม่พี่อ้อยจะนอนตรงที่แม่นอน พี่สาวบอก ไม่ได้แกต้องนอนกับฉัน เพราะว่า พี่สาวกลัวมาก ในระหว่างที่นอน ได้ยินเสียง หลังบ้านในครัวเพราะว่าห้องนอนติดกับห้องครัว ได้ยินเสียงเขี่ยเขี่ยจาน เสียงช้อนเขี่ยจานก้องแกงก้องแกงก้องแกง แล้วก็ ไม่มีใครเพราะว่าเตี่ยพี่อ้อยเสียก่อนแล้วก็ มาแม่เนาะมาพี่ชายมาแม่ ไม่มีใครอ่ะแล้วแล้วเสียงอะไรอ่ะ พี่อ้อยรอจนกระทั่งเช้า รอจนกระทั่งเช้าก็ดิ่งเลยเพราะมีอย่างเดียวที่พี่อ้อยคิดได้ ดิ่งไปที่โต๊ะกับข้าวเปิดถุง ดูจานผัก จานผักเนี่ยโดนเขี่ยโดนเขี่ยแล้วก็มีช้อนวางอยู่ข้างๆพี่อ้อยก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าอืมมื้อแรกของเช้านี้เดี๋ยวเราก็ กินข้าวผัดผักบุ้งเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวไปซื้อของมาเตรียมงานให้แม่ พี่อ้อยก็ตักข้าว ขึ้นมาชาม กินกับผัดผักบุ้ง พี่อ้อยเป็นคนทานอาหารรสจัดเต้าเจี้ยวพริก เค็มพี่อ้อยจะต้องมี แต่อาหารมื้อนั้นจืดชืดไม่มีรสชาติเลย พี่สาวชิมพี่สาวก็บอกว่าเฮ้ยแกไม่ได้กินรสนี้บอกใช่ ใครชิมก็บอกว่าไม่ใช่รสนี้บ้านเราไม่ได้กินรสนี้บอกใช่ จืดชืดโดยที่แบบไม่รู้รสเลย แล้วก็บอกสรุปกันกับพี่สาวว่าแสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยแม่มา เพราะว่าแม่ชอบเหมือนเราแม่ชอบทานผัดผักบุ้ง ที่บ้านจะใช้เตาเตาถ่าน ผัดผักบุ้งเนี่ยจะเป็นไฟแดง แม่จะชอบมาก เพราะฉะนั้น แม่แน่นอน พอเช้าก็ก็คุยกันแล้วว่าเออวันนี้แม่มาแล้วเนาะแม่กินข้าวไปแล้ว ผัดผักบุ้งเนี่ยจืดเลยกินไม่ได้เลยคุยกับพี่ชายเพื่อนก็บอกอืมน่าจะจริงเนาะอะไรเนาะเพราะว่าจริงๆแม่เป็นของที่แม่ชอบอะไรประมาณนั้น ก็ วันนี้วันที่สามก็พี่อ้อยก็ไปไปตลาดเตรียมแล้ววันนี้จะทำ อ่า ก๋วยจั๊บ เตรียมกันเลยเตรียมทำเตรียมของเตรียมอะไรเรียบร้อยเลย อ่าแล้วก็พี่อ้อยก็ไป ทานเป็นพวกผักกาดดองเป็นพวกอะไรแทน คืนคืนที่สามพี่อ้อยจะไม่มีอะไรเลย แต่ ไปมีที่หลาน หลานจะเห็น หลานบอกว่า อพอพระสวดเสร็จปุ๊บ กำลังจะปิดศาลา หลานเดินมา อ่า ป้าอ้อยป้าอ้อย ทำไมไม่เอายายกลับบ้านด้วยยายนั่งร้องไห้อยู่เอายายกลับบ้านด้วย แค่นั้นเองอ่ะเราทุกคน นั่งขนลุกกันตลอดทางเลยที่ขับรถกลับบ้าน พอกลับถึงบ้านคืนนั้นคืนที่สาม จริงๆแล้วอ่ะพี่อ้อยโดนตั้งแต่คืนแรก แต่คืนที่สามเนี่ยจะมาแรงกว่า ตอนนี้เอาละ เสียง เดี๋ยวพี่อ้อยต่อคลิปนะคะเกินเวลาเนาะ